สวัสดีค่ะ แอด love love serie นะคะ วันนี้จะพามาส่อง เจ็ด ผลงานของอีแชมิน ชั่วโมงนี้นะคะ อีแชมินก็กำลังขึ้นแท่นเป็นพระเอกดาวรุ่ง พุ่งแรงมากๆนะคะ ที่กำลังคลองใจผู้ชมทั่วโลก โดยความหล่อออร่าของหนุ่มคนนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับฝีมือที่พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด งั้นเรามาดูกันเลยนะคะว่า เจ็ด ผลงานของอีแชมินที่ตั้งแต่เริ่มเดบิวต์นะคะ มีผลงานอะไรบ้าง เพื่อใครเป็นติ่งอยู่นะคะ ก็สามารถแวะเข้าไปดูในตั้งแต่ซีรีส์แรกของอีแชมินได้เลยนะคะ งั้นเรามาปักหมุดจด list กันเลยนะคะ ซีรีส์แรกนะคะที่อีแชมินทำการเดบิวต์นะคะ ก็คือ High Class สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นซีรีส์ สิบหก ตอน เล่าเรื่องสังคมชั้นสูงของเกาะเชจูนะคะ โดยมีอดีตทนายนะคะที่ตกเป็นผู้สงสัยในคดีฆาตกรรมนะคะ เธอพาลูกชายนะคะย้ายเข้ามาในโรงเรียนนานาชาติสุดหรู ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดโปงความลับคำโกหกและสงครามจิตวิทยา โดยพล็อตเรื่องนะคะจะปั่นประสาทบีบแกนสมองมาก และอีแชมินของเรานะคะ ก็เดบิวต์ด้วยบทของอันซึงโจ เลขาหนุ่มผู้ภักดีของตัวร้ายจ้า เรื่องนี้นะคะอีแชมินก็จะเป็นตัวละครสมทบนะคะ ที่อาจจะเห็นได้ไม่บ่อยนักนะคะ แต่ก็มีความโดดเด่นทีเดียว เรื่องที่สองนะคะก็คือ Going to You at a Speed of four hundred ninety kilometers นะคะ ฉายในปี สองพันยี่สิบสอง เป็นซีรีส์ สิบหก ตอนนะคะ เป็นซีรีส์เกี่ยวกับแบดมินตันนะคะ พูดถึงความรักความฝันแล้วก็การกดดันของการต่อสู้นะคะ โดยเรื่องนี้นะคะ อีแชมินก็รับบทเป็น อีจีโฮนะคะ น้องเล็กประจำทีมแบดมินตันนะคะ ที่ให้ความสดใสเป็นวิตามินของทีมนะคะ ใครที่อยากดูบทสดใสของอีแชมินในเรื่องนี้นะคะ ก็ตามดูที่เรื่องนี้เลยนะคะ ต่อมาเรื่องที่สามนะคะ ชื่อเรื่อง Crash Course in Romance นะคะ ในปี สองพันยี่สิบสาม เป็นซีรีส์ สิบหก ตอน ใครที่ชอบซีรีส์แนวครอบครัวโรแมนติกคอมเมดี้นะคะ ก็ห้ามพลาดเรื่องนี้เลย แต่ก็จะแฝงไว้ด้วยปริศนาฆาตกรรมระทึกขวัญ ใครที่ชอบซีรีส์ที่มีหลายรสนะคะ ก็ไม่พลาดเรื่องนี้เลยนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ อีแชมินได้รับบทเป็นอีชอนแจนะคะ นักเรียนต้นแบบผู้เพียบพร้อมนะคะ ทั้งเรียนดี อุปนิสัยดีแล้วก็เป็นลูกชายในอุดมคติ ด้วยบทที่นิ่งสุขุมนะคะ เขาก็ซ่อนความเครียดความสับสนเอาไว้ในใจ ซึ่งก็แบกความคาดหวังของแม่เอาไว้นะคะ ซึ่งบทนี้นะคะทำให้อีแชมินนะคะ กลายเป็นดาวรุ่งในชั่วข้ามคืนใครที่อยากดูว่าอีแชมินแสดงยังไงนะคะ ก็ไปตามดูเรื่องนี้กันนะคะ ต่อมาเรื่องที่สี่นะคะก็คือ See You in My nineteen Life นะคะฉายในปี สอง สองพันยี่สิบสาม นะคะ เป็นซีรีส์ สิบสอง ตอน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการข้ามภพสุดมหัศจรรย์นะคะ โดยนางเอกที่ข้ามภพมานะคะ เขาก็จะจำอดีตของตัวเองได้ทุกชาติเลยนะคะ แต่ชาติที่ สิบเก้า นะคะ เป้าหมายของนางเอกก็คือการกลับไปพบรักแรกนะ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ ใครสนใจก็ตามไปดูกันนะคะ โดยอีแชมินเรื่องนี้นะคะ ก็จะรับบทเป็นคังมินกีนะคะ ที่เขาสามารถรู้อดีตชาติของนางเอกนะคะ โดยเรื่องราวหลังจากนี้นะคะ จะเป็นยังไงก็ต้องไปตามดูกันนะคะ ต่อมาเรื่องที่ ห้า นะคะ เป็นซีรีส์สั้น เจ็ด ตอนนะ High l a s h สองพันยี่สิบสี่ โดยซีรีส์นะคะจะพูดถึงโรงเรียนมัธยมปลายชั้นนำของเกาหลีนะคะ โดยกฎระเบียบทุกข้อนะคะ ก็ถูกควบคุมโดยทายาทแชโบ โดยเรื่องนี้นะคะ อีแชมินก็จะรับบทเป็นคังฮาน รับบทเป็นนักเรียนทุนนะคะ ที่เข้ามาท้าทายอำนาจเดิมบทจะเชื่อดเฉือนแล้วก็เข้มข้นแค่ไหนนะคะ ไปติดตามดูอีแชมินกันนะคะ ต่อมานะคะก็คือเรื่อง Crushology หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ เป็นซีรีส์ สิบสอง ตอน เรื่องนี้นะคะจะพูดถึงนักศึกษาสาวเอกประติมากรรมนะคะ ผู้มีฝีมือเป็นเลิศนะคะ แต่อาภัพรักขั้นสุด หลังจากที่ผิดหวังด้านความรักมานะคะ เธอก็ตั้งใจว่าจะคบคนที่หน้าตาเท่านั้น แต่โชคชะตาก็ดันเล่นตลกทำให้เธอมาพบหนุ่มสุด perfect พร้อมกันถึง สี่ คน เอาและความสนุกก็เริ่มขึ้นแล้วด้วยฮาเร็มหนุ่มหล่อเรื่องจะสนุกสนานแค่ไหนกันนะคะ ก็ไปติดตามดูกันนะคะ ไปติดตามอีแชมินกัน ต่อมาก็เป็นเรื่องที่ทำให้สาวๆรู้จักอีแชมินเป็นอย่างดีนะคะ คือเรื่อง Bon Appetit Your Majesty สองพันยี่สิบห้า เป็นซีรีส์ สิบสอง ตอนนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จบแล้วนะคะ เรื่องนี้นะคะเป็นซีรีส์แฟนตาซี ทะลุมิติ พูดถึงศาสตร์อาหารนะคะที่นางเอกทำให้พระราชาชอบ เรื่องนี้นะคะนางเอกนำแสดงโดยยุนอานะคะ เป็นเชฟสาวนะคะที่ได้รางวัลมิชลินแห่งยุค แต่เกิดเหตุการณ์นะคะที่ต้องกลับไปสมัยโชซอนกลับไปเจอกับพระเอกที่รับบทเป็นกษัตริย์นะคะ เรื่องนี้นะคะอีแชมินก็หล่อมากนะคะให้แอนนะคะก็โดนตกไปอีกหนึ่งนะคะ เลยจะต้องมาเจาะลึกประวัติของอีแชมินกันเลยทีเดียว ที่อยากรู้นะคะว่าอีแชมินเรื่องนี้นี่ฮอตปังขนาดไหนนะคะ ก็ไปตามดูกันเลยนะคะ ใครที่ชอบดูรวดเดียวจบนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มดูได้เลยนะคะ เพราะตอนนี้ก็เหลืออีกหนึ่งตอนเท่านั้นนะคะ ก็จะจบแล้วนะคะ และใครที่อยากติดตามผลงานของหนุ่มอีแชมินต่อนะคะ ก็ไปตามดูที่ Instagram อันนี้ได้เลย ไอ ซี เอ็ม เปิดวาร์ปให้แล้วนะคะ ใครที่อยากดูไลฟ์สไตล์น่ารักน่ารักของอีแชมิน ก็สามารถติดตามแอดนะคะ เพื่อจะไปดูในคลิปถัดไปได้ เดี๋ยวเราจะมาลงความสดใสน่ารักของอีแชมินกันนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ next clip แอด love love series แล้วเจอ